ประกายวับจากปากกระบอกปืนพร้อมเสียงที่แผดสนั่นไปทั่วบริเวณทุ่งหญ้า ทำให้ชัยชนะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตอยู่นั้นต้องพุ่งเหลาหมอบลงไปนอนกับพื้นทันที เพื่อหลบรัศมีของลูกกระสุนปืนที่เฉียดตัวเขาไปไม่ถึงคืบ พวกไล่ล่ามันเล่นมาตรการเด็ดขาดกับเขาแล้วเขาคิด พวกมันคงยิงเดาสุ่มเพื่อหยุดการหนีของเขาก่อนเป็นประเดิม โดนบ้างไหมวะ ไม่แน่ใจ ฝ่ายไล่ล่าปรึกษากันเพราะไม่สามารถเห็นเหยื่อของตนเองได้ถนัดตา เนื่องจากบริเวณนี้เป็นทุ่งหญ้าที่มีหญ้าคาขึ้นรกเรื้อปกคลุมไปทั่ว ต้นไม้ต้นโตๆก็มีมากมายไม่แพ้กัน และคืนนี้เป็นคืนเดือนแรม ท้องฟ้าจึงมืดมิดต่อการมองด้วยตาเปล่า เอาไงต่อวะ ตามมันไป ยังไงคืนนี้ต้องเอาแฟลชไดรฟ์อันนั้นมาให้ได้ เสียงสวบๆของหญ้าคาที่พวกมันลุยผ่าน ทำให้ชัยชนะกัดกรามจนเป็นสันนูนสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดกระชับปืนในมือขวาแน่นวาดมือไปตามต้นเสียงแล้วยิงทันที เขายิงขู่เพื่อชะลอการตามล่าของพวกมัน ไม่ให้กระชั้นชิดจนเกินไปนัก เฮ้ยระวังมันตอบโต้ ได้ผล มันหยุดการเคลื่อนไหวทันที ชัยชนะไม่รอช้าเขาลุกขึ้นวิ่งต่อไปอย่างรวดเร็ว จุดหมายคือต้นก้ามปูข้างหน้า เขาหอบเล็กน้อยเมื่อถึงจุดหมาย หลังพิงลำต้นก้ามปู พยายามทำตัวให้ลีบเล็กที่สุด เพื่อใช้ต้นไม้ต้นนี้เป็นที่กำบังกระสุนปืนจากเหล่าพวกตามล่า พวกมันระดมสาดกระสุนปืนเข้าใส่เขาอีกชุดใหญ่ ลูกตะกั่วบางนัดตัดเปลือกต้นก้ามปูตกใส่ศีรษะเขา แต่เขาไม่สนใจจะตอบโต้ เพราะไม่ต้องการให้ประกายจากปากกระบอกปืนบอกตำแหน่งที่หลบซ่อนของเขาให้พวกมันรู้ได้เร็วเกินไป เขาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ก่อนที่จะผ่อนออกมาช้าๆใช้หลังมือขวาที่กำด้ามปืน ปาดเหงื่อที่กำลังไหลย้อยเข้าตา มือซ้ายคลำที่กระเป๋าเสื้อด้านซ้ายซึ่งบรรจุแฟลชไดรฟ์ที่พวกมันต้องการเอาไว้ ไอ้สิ่งนี้นี่เองที่พวกมันต้องการ และก็ไอ้สิ่งนี้อีกแหละ ที่ทำให้เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ในตอนนี้ เขายังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของตนเองจะเป็นอย่างไรต่อไป และจะมีปาฏิหาริย์อะไรมาช่วยให้เขาให้รอดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตครั้งนี้ได้ พวกมันไม่ปล่อยเขาแน่ เขานิ่วหน้าใช้ความคิดหนัก โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกช้างด้วยเถิด เขารำพึงในใจตนเองอย่างต้องการความหวังเต็มที่ เสียงริ่งรีดเรไรแมลงในยามค่ำคืนขับกล่อมไปทั่วทั้งบริเวณแห่งนั้นอย่างอื้ออึงจนดูหูทั้งสองข้างของชัยชนะรับรู้ได้อย่างชัดเจน ชัยชนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงที่กำลังได้ยินอยู่ในขณะนี้นั้น มันเป็นสรรพสำเนียงที่ได้ยินจริงๆที่เกิดขึ้นหรือว่ากำลังฝันไป และที่สำคัญตอนนี้เขากำลังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์หรือไม่ หรือว่าได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว และกำลังอยู่ในเมืองยมโลกซึ่งเป็นสถานที่ที่อยู่ของคนที่ได้ตายไปแล้วเท่านั้น เนื่องจากเขาจำได้ถึงสำนึกสึกสุดท้ายก่อนที่จะดับวูบหมดความรู้สึกไปว่า ขณะที่ตนเองกำลังหลบไอ้พวกไล่ล่าอยู่นั้น พลันเขาก็เกิดความรู้สึกว่า ถูกยิงเข้าอย่างจังๆ จากนั้นเขาก็หมดความรู้สึกไปอย่างทันที เขาใช้สายตาสำรวจมองไปทั่วบริเวณด้านหน้าของตนเอง หลังจากที่สามารถปรับสายตาให้คุ้นชินกับสภาพการมองเห็นได้แล้ว ด้านหน้าที่เขาพอแลเห็นในขณะนี้เป็นป่ารกเรื้อ ตัวเขาเองกำลังนั่งพิงหลังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แสงจากแมลงประเภทหิ่งห้อยวิบวิบวับวับพอให้เห็นบรรยากาศโดยรอบที่ถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ สัตว์ยามราตรีหลากหลายชนิด ยังคงส่งเสียงไม่ได้หยุดเลย และบางทีก็มีแว่วเสียงนกฮูกส่งสำเนียงฮูกฮูกแว่วมาให้ได้ยินบ้างไกลๆสายลมพัดไหวจนใบไม้ขยับกระทบกัน ยิ่งเพ่งมองและฟังไปเรื่อยๆชัยชนะก็เริ่มรู้สึกบรรยากาศโดยรอบของที่นี่ดีเสียเหลือเกิน ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งจริงที่เกิดในยามที่กำลังมีชีวิตอยู่หรือว่ากำลังฝันไป หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะได้ตายไปแล้ว และบรรยากาศโดยรอบในตอนนี้จะเป็นเมืองผีก็ตามที เขาก็รู้สึกเคลิบเคลิ้มกับมันอย่างจริงๆจังๆก็ว่าได้ และขณะที่กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ตนเองก็ไม่แน่ใจ ในสถานะใดของมันในตอนนี้ว่า เป็นสถานภาพจริงหรือว่าลวงตา พลันชัยชนะก็เกิดความรู้สึกว่า เสียงของสัตว์และแมลงยามราตรีที่ส่งเสียงกันก็หยุดเงียบไปเสียเฉยๆอย่างนั้นเอง นอกจากจะไร้เสียงไปแล้วชัยชนะยังจับสังเกตได้อีกว่าแม้แต่ลมและบรรยากาศโดยรอบคล้ายพลันหยุดชะงักงันไปด้วย จากนั้นเพียงครู่เดียว ก้อย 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 เสียงประหลาดแม้มันจะไม่ค่อยดังนักก็ตามที แต่เนื่องจากป่าโดยรอบที่ค่อนข้างเงียบจึงทำให้หนุ่มฉกรรจ์ผู้กำลังมึนงงกับสภาพในตอนนี้ของตนเอง ได้ยินอย่างชัดเจน เขาจึงรีบขยับตัวนั่งตัวตรงเพื่อใช้สมาธิมองไปด้านหน้าของตนเองในขณะนี้ว่า อะไรกันแน่ที่กำลังส่งเสียงประหลาดและที่สำคัญคล้ายกำลังมาทางที่เขากึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ในตอนนี้ด้วย และไม่นานสิ่งที่ชัยชนะต้องการจะรู้ก็ได้ขยับเคลื่อนมาให้เขาเห็นชัดสายตา หนุ่มฉกรรจ์อาชีพนักสืบสวนนิ้วหน้าใช้สายตาเพ่งมองให้ถนัดสายตาพร้อมกับคิดพิจารณาไปด้วยว่าสิ่งที่ตนเองกำลังมองเห็นอยู่ในตอนนี้มันคืออะไรกัน และไม่นานด้วยความที่เป็นคนที่ชอบศึกษาและอ่านรายละเอียดทุกเรื่องราว เนื่องจากโดยอาชีพของเขาที่จะต้องสมควรต้องรู้เรื่องทุกอย่างภายในโลกใบนี้ เพื่อเตรียมการเอาไว้สำหรับการสืบสวนทุกอย่างที่ถูกต้องชัดเจน เขาเลยนึกออกว่าเจ้าสิ่งที่กำลังกระโดดโยงโยงมาตรงหน้าของเขาในขณะนี้มันถูกเรียกว่ากองกอย กองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง มีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏชัดแต่โดยมากจะอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาข้างเดียวเคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาเดียว และส่งเสียงร้องกอยกอย อันเป็นที่มาของชื่อมันนั่นเอง แต่บ้างก็ว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน หรือเชื่อว่ามีหน้าตาคล้ายลิงหรือค่าง บ้างเรียกผีโป่งหรือผีโป่งข้าง สันนิษฐานว่าความเชื่อเรื่องผีโป่งหรือผีกองกอย ข้างแก่หน้าตาน่าเกลียดที่ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ มีความเชื่อของคนบางกลุ่มว่า ถ้าได้ดื่มเลือดข้างจะทำให้ร่างกายคงกระพันเป็นอมตะได้ และเชื่อกันอีกว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนค้างแรมในป่า วิธีการป้องกันคือให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้างและอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์โดยเด็ดขาด ชัยชนะพอนึกถึงคำว่ากองกอยขึ้นมา ก็คล้ายกับว่า หน้าหนังสือเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับในป่าดงพงไพร ที่เขาเคยอ่านมันก็ผุดขึ้นมาในมโนสำนึกทันที จนเกิดความรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาอย่างจริงๆจังๆเลยทีเดียว ขนในร่างกายของเขาทุกเส้น ลุกตั้งชันคล้ายคนกำลังปวดท้องอย่างหนักขึ้นมาอย่างไม่ได้ตั้งใจ กอย กอย ไม่นานเจ้าสิ่งที่ชัยชนะนึกขึ้นมาได้ว่ามันคือกองกอยก็ส่งเสียงพร้อมกับกระโดดมาตรงหน้าของเขาอย่างตรงๆและพอเห็นเขามันก็หยุดยืนมองมาทางเขาอย่างนิ่งๆโดยไม่ได้ขยับตัวอีกเลย พอเจ้ากองกอยมันหยุดนิ่งแล้ว สรรพสิ่งโดยรอบก็คล้ายเริ่มเคลื่อนไหวแบบเดิมทุกอย่างตามปกติ คล้ายกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อย่างนั้นแหละ สรรพสิ่งโดยรอบเริ่มเคลื่อนไหว แต่เจ้ากองกอยกลับยืนอยู่นิ่งๆมองมาทางเขาด้วยสายตาไร้แวว ชัยชนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเจ้ากองกอยมันกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ที่แน่ๆตัวเขาเกิดความรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกด้วยความกลัวขึ้นมาเสียเฉยๆอย่างนั้นเอง เขาเริ่มไขว้ขาพร้อมกับชิดเท้าทั้งสองข้างเข้าชิดแนบกัน เพราะนึกขึ้นมาได้ว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของเหยื่อของมันที่ได้เจอนั่นเอง ความจริงแล้วเขาอยากจะเดินหรือวิ่งหนีเจ้าสิ่งที่มั่นใจว่าคือผีกองกอยไปให้พ้นเสียเหลือเกิน ทว่าอย่าว่าแต่เดินหรือวิ่งเลยเพียงแค่อยากจะลุกขึ้นเขายังไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนไหวร่างกายของตัวเองได้เสียด้วยซ้ำไป และนอกจากจะขยับตัวไม่ได้แล้ว ตอนนี้คล้ายร่างกายของตนเองมันคงกำลังอ่อนล้าลงอีกเรื่อยๆ จนกระทั่งดวงตาสองข้างจะหลับอยู่รอมร่อแล้วซึ่งไม่นานจากนั้นเขาก็หมดความรู้สึกวูบหลับไปทันทีโดยไม่ตั้งใจ ระหว่างหลับอยู่นั้นภายในความฝันของชัยชนะนั้น เขาฝันว่ากำลังไปที่โรงหนังแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังจะฉายหนังรอบห้าโมงเย็นพอดี มีคนมาคอยดูหนังมากพอสมควร ชัยชนะมาถึงเมื่อเวลาใกล้ห้าโมงเย็นเข้าแล้ว ทางโรงเริ่มทยอยปล่อยผู้ชมเข้าไปภายในโรงหนัง เขาตรงไปที่ช่องขายตั๋วเลือกที่นั่งภายในโรงหนังเกือบหลังสุด ความจริงเขาไม่ได้ตั้งใจมาดูหนังเลยแต่หวานแหวนนัดหมายให้เขามา เธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการตายของเดชแจ้งให้รู้ ทรงศักดิ์ตาย ใช่ทำไมเพื่อนเขาจึงตาย ตามข่าวของสื่อมวลชนทุกแขนงรายงานว่าเขาฆ่าตัวตาย และผลสรุปของตำรวจท้องที่ก็ปิดคดีว่าเพื่อนเขาฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน แต่เขาไม่เชื่อว่าเพื่อนเขาจะฆ่าตัวตาย ทรงศักดิ์ไม่ใช่คนคิดสั้นอะไรเช่นนั้น สิบกว่าปีที่คบกันมา ทำให้เขาแน่ใจว่าเพื่อนเขาไม่เป็นคนที่คิดอะไรสั้นๆอย่างแน่นอน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ชายรูปร่างสันทัดผิวขาวแดงช่างเจรจา ในตาฉายแววของความกระตือรือร้นชอบศึกษาค้นคว้าอะไรใหม่ๆให้อาชีพของตนเองตลอดเวลา แบบนี้หรือคือผู้ฆ่าตัวตายเมื่อห้าวันที่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปถ่ายภาพชายทะเลที่ระยองสักอาทิตย์นะ มึงจะไปเที่ยวกับกูไหมล่ะ เขายังจำได้ดีถึงเสียงตามสายที่ทรงศักดิ์โทรมาหาเขาที่สำนักงาน ไม่ละกูมีงาน เขาจำได้ว่าตอบเพื่อนไปอย่างนั้น มึงไปถ่ายทำอะไรวะ กูไปถ่ายชายหาดเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นประกอบสารคดี ไปกับใครบ้างล่ะ บินเดี่ยวโว้ยงานนี้ แล้วเมียมึงล่ะไม่ไปด้วยกันเหรอ เขาลางานไม่ได้วะ เออขอบใจโว้ยที่ชวน ยังไงฝากดูแลแม่ด้วยนะ เป็นประโยคสุดท้ายที่เขาได้คุยกับเพื่อนสีที่สั่งเสีย เขาให้ช่วยดูแลคู่ชีวิตของตนเองราวกับเป็นคำพูดที่เป็นลางร้ายของเพื่อนซึ่งเขาไม่ได้ฉุกคิดเลย พี่ชัยชนะคะ เสียงทักอย่างแผ่วเบาจากที่นั่งเบื้องหลัง ทำให้เขาตื่นจากภวังค์ ความคิดกำลังเตลิดไปไกล ให้กลับมาสู่ภายในโรงหนัง อ้าวแหวนมาตั้งแต่เมื่อไร เขาหันไปมองพร้อมทักทาย เรื่องของไอ้ศักดิ์มันเป็นยังไงกันแน่ มันฆ่าตัวตายจริงหรือ ก่อนที่จะถามอย่างร้อนใจ ไม่พี่ศักดิ์ไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่เขาถูกทำให้ตาย แหวนกล่าวด้วยอารมณ์พลุ่งพล่าน เม้มปากแน่นเก็บความรู้สึกภายในเต็มที่แล้วว่าต่ออย่างช้าๆมีคนฆ่าเขา เขารู้เรื่องที่ไม่สมควรรู้มากเกินไปจึงต้องตาย ใครฆ่าเพื่อนพี่ เขาถามกลับอย่างเร็วจนเกือบลืมหายใจ ผู้กองยอดเยี่ยม หล่อนเน้นคำพูดทุกคำ ผู้กองยอดเยี่ยมเขาทวนคำ เป็นไปได้หรือ นั่นเขาเป็นนายตำรวจตัวอย่างดีเด่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเชียวนะ การที่แหวนจะกล่าวหาใครต้องมีหลักฐานแน่นหนาเสียก่อนนะ นี่ไงคะหลักฐาน หล่อนว่าเสียงหนักแน่นพร้อมกับยื่นกุญแจให้เขา แฟลชไดรฟ์ที่อยู่ในตู้เก็บของที่ห้างสรรพสินค้านี่แหละจะเป็นหลักฐานอย่างดีที่จะจัดการกับเจ้าผู้กองคนนั้นได้ หล่อนพูดได้เพียงแค่นั้นก็ต้องเอามือปิดปากตนเองเพื่อเก็บอาการสะอื้นเพราะการพูดถึงคนที่ทำให้คนรักของตนเองตาย เป็นความรู้สึกที่ปวดร้าวใจมาก เขาลูบหลังมือหล่อนเบาๆเพื่อเป็นการปลอบใจ หล่อนใช้หลังมือปาดคราบน้ำตา แล้วจับมือเขาแน่น พี่ชัยต้องช่วยจัดการกับคนที่ฆ่าสามีแหวนให้ได้นะ เขาพยักหน้าช้าๆแทนคำตอบ ในใจยังคิดหนักกับคำบอกเล่าของหล่อน แล้วแหวนจะทำยังไงต่อไป เขาถามอย่างห่วงใย แหวนคิดว่าจะหลบไปอยู่ต่างจังหวัดสักพัก เพราะมีความรู้สึกว่ากรุงเทพไม่ปลอดภัยสำหรับแหวนแล้ว แหวนกลัวอะไร ช่วงหลังมานี่ มีความรู้สึกเหมือนถูกสะกดรอยตามตลอดเวลา หล่อนกล่าวอย่างหวาดหวาด แหวนถึงนัดพี่มาคุยในนี้ไงเพื่อความปลอดภัย เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจเพราะในตอนแรกก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมแหวนถึงได้นัดให้พบในโรงหนัง เงียบกันไปสักครู่จนกระทั่ง พี่ชัยคะแหวนคิดว่าจะต้องหลบไปก่อนแล้ว หล่อนว่าพร้อมกับขยับตัวจากไปทันที เขามองหล่อนจนร่างลับออกประตูโรงหนังไปแล้วเขาจึงงึมงำในลำคอตามหลัง จงโชคดีให้ตลอดไปนะแหวน สายตาของเขามองจอหนังภายในโรงแต่จิตใจไม่ได้อยู่กับเรื่องราวบนจอหนังเลย ในสมองของเขาตอนนี้กำลังคิดหนักกับเรื่องของผู้กองยอดเยี่ยมมากกว่า การจะเล่นงานนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสังคมทั่วไปยอมรับว่า เขาคือนายตำรวจฝีมือดีมือสะอาดตรงฉินดีเด่นในการทำงานทุกอย่าง โดยเฉพาะด้านความซื่อสัตย์สุจริต สรุปก็คือขณะนี้เขาเป็นที่หนึ่งของวงการตำรวจ และนี่นักสืบเอกชนกระจอกกระจอกอย่างเขาหรือ จะไปต่อกรอะไรกับนายตำรวจคนนั้นได้ ยิ่งคิดยิ่งท้อแต่เมื่อนึกถึงทรงศักดิ์เพื่อนรักทำให้เลือดนักสู้ในกายของเขาฉีดพล่าน เขาสาบานว่าชีวิตนี้ ยังไงถ้าไม่แดดิ้นไปเสียก่อน จะต้องจัดการกับคนที่ทำให้ทรงศักดิ์ตายให้ได้ โดยเขาเริ่มจากแฟลชไดรฟ์ที่แหวนกล่าวถึงภายในที่เก็บข้อมูลนี้ มันจะต้องมีอะไรเด็ดๆเป็นหลักฐานมัดตัวเจ้าสุภาพบุรุษจอมปลอมคนนี้แน่เขามั่นใจ คิดได้ดังนั้นเขาจึงลุกออกจากโรงหนังทันที โดยไม่ต้องรอให้หนังจบ เพราะใจไม่ต้องการดูอยู่แล้ว เมื่อเดินออกมาถึงสถานที่ที่เขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ ก็รู้สึกแปลกใจที่พบบรรดาไทยมุงกำลังมุงดูอะไรบางอย่างกันอยู่ เขารู้สึกเอะใจจึงเข้าไปดู ภาพที่เห็นเบื้องหน้า ทำให้เลือดในกายเขาแทบเย็นเฉียบจนขนลุกตั้งชัน เพราะสิ่งที่เขาประสบกับสายตาขณะนี้คือ ศพของแหวนซึ่งกำลังถูกมูลนิธิห่อด้วยผ้าดิบ อะไรกันนี่ นี่หล่อนตายได้อย่างไรกัน เขาไม่อยากจะเชื่อ ก็เมื่อไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมา เขายังคุยกับหล่อนอยู่เลย แต่นี่ขณะนี้หล่อนคือคนที่ตายแล้ว แสดงว่าแฟลชไดรฟ์นั่นต้องเป็นชนวนเหตุการณ์ตายของหล่อนอย่างแน่นอน มันจะโหดเกินไปหน่อยแล้วนะเจ้าผู้กองยอดเยี่ยม เขาคำรามในใจ ที่แรกเขาคิดว่า จะแสดงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังสอบปากคำบรรดาไทยมุงบริเวณนั้น ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมีใครรู้จักกับผู้ตายบ้าง แต่ก็ต้องระงับไว้เพราะคิดถึงความยุ่งยากที่จะตามมา สิ่งที่เขาควรจะรีบทำให้เร็วที่สุดในขณะนี้คือ รีบไปเอาแฟลชไดรฟ์ให้ได้เสียก่อน รถเก๋งคันงามรุ่นใหม่ล่าสุดสีน้ำเงินเข้มจอดอยู่ไม่ห่างไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก ภายในรถร้อยตำรวจเอกยอดเยี่ยมกำลังใช้สายตามองทะลุฟิล์มกรองแสงของรถไปยังที่เกิดเหตุ ในสมองครุ่นคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา นี่กูเป็นตำรวจหรือฆาตกรกันแน่ เขาปรึกษาตัวเอง ภายในไม่ถึงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เขาได้ฆ่าคนไปแล้วถึงสองคน ถึงแม้จะไม่ได้ฆ่าโดยตรง แต่ก็มีส่วนรับรู้การกระทำของฆาตกร เพียงเพื่อจะเอาตัวรอดเขายอมเสียศักดิ์ศรีคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เชียวหรือ ยอมเกลือกกลั้วกับความเลวร้ายเหล่านี้ได้ยังไงกันเนี่ย ยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจตัวเอง เขากำลังสับสนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด กำลังมึนกับคำว่าความดีและความเลว เขาเริ่มคิดถึงพ่อ พ่อของร้อยตำรวจเอกยอดเยี่ยมตายมาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ยังคิดถึงท่านอยู่เสมอเพราะเขาเป็นคนติดพ่อ จำได้ว่าตั้งแต่แม่จากไป เขาก็อยู่กับพ่อเพียงสองคนมาโดยตลอด ฉะนั้นเวลาพ่อสั่งสอนอะไร จะจำเอาไว้จนขึ้นใจ พ่อเขาพูดเสมอว่า เป็นหนี้สินต้องชดใช้ มีบุญคุณต้องทดแทน รู้สึกว่าจะเป็นวลีที่พ่อจำมาจากนิยายกำลังภายใน แต่เขาก็เคร่งครัดต่อคำสอนนี้และปฏิบัติตามมาโดยตลอด ก่อนตายพ่อบอกเขาว่าเป็นหนี้บุญคุณเสีย คนนี้เหลือเกิน ชาตินี้คงไม่มีโอกาสตอบแทนบุญคุณแล้ว ขอให้เขาตอบแทนบุญคุณเสียให้ได้ มีอะไรที่ช่วยเหลือได้ต้องช่วยทันที ก็เพราะคำว่าช่วยเหลือนี่แหละ ขณะนี้จึงกำลังคิดหนัก เสียงจากสมาร์ทโฟนมือถือที่พกอยู่ ได้ดังทำลายความเงียบขึ้นมา ทำให้ร้อยตำรวจเอกยอดเยี่ยมตื่นจากภวังค์ เขากดปุ่มที่เครื่องเพื่อดูข้อความที่ส่งมา ในมือถือมีข้อความว่า ได้กลิ่นของแล้วคิดว่าภายในคืนนี้ต้องได้แน่นอน ขณะนี้กำลังตามผู้กองไปเอาของ ผู้กองยอดเยี่ยมขมวดคิ้วอ่านข้อความแล้วถอนหายใจใหญ่ นี่กูจะต้องฆ่าคนไปอีกกี่คนกันวะเนี่ย เรื่องถึงจะจบ ก่อนที่จะสตาร์ทรถขับไปแถวนั้นทันที เมื่อชัยชนะได้แฟลชไดรฟ์จากตู้เก็บของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนั้นแล้ว เขาก็รีบกลับทันที จุดหมายคือบ้านที่บางบัวทอง ซึ่งเขาเช่าทาวน์เฮาส์สองชั้นของหมู่บ้านแห่งหนึ่งพักอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้ค่อนข้างไกลจากสำนักงานของเขาที่อยู่ในกรุงเทพมากพอสมควร แต่เขากลับรู้สึกชอบ เพราะความเป็นชนบทของแถวนี้ ยังพอมีให้เห็นอยู่ เวลาขับมอเตอร์ไซค์ในช่วงเย็นค่ำของทุกวัน เมื่อเลิกงาน เขารู้สึกสดชื่นเมื่อมาถึงแถวนี้ แต่วันนี้เขากลับไม่มีความสดชื่นอย่างไรได้เลย เพราะกำลังตึงเครียดอย่างมากกับการตายของทรงศักดิ์และแหวน พอถึงบ้านเขารีบเข้าบ้านไปหาเครื่องคอมเพื่อทำการเปิดแฟลชไดรฟ์ที่เพิ่งได้มานั่น ลางสังหรณ์อะไรบางอย่างทำให้เขาหยิบปืนมาตรวจดูลูกกระสุนที่อยู่ในแมกกาซีน แล้วนำมาเหน็บด้านหลังไว้ อาจจะต้องใช้มันเมื่อถึงคราวจำเป็น เขาคิด ชัยชนะทำการเปิดเครื่องคอมเสียบแฟลชไดรฟ์ให้เข้าที่เข้าทาง ใช้เมาส์ลากทำการเปิดโปรแกรมสำหรับการนี้ทำงาน สายตาเขาจับจ้องบนจอคอมเขม็ง ภาพที่ปรากฏจากจอคอม เริ่มแรกคือแสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ภาพแพนมายังความสงบราบเรียบของท้องทะเล เรือประมงและชาวเลกำลังลอยเข้าหาฝั่ง นกทะเลต่างๆบินว่อนไปมาเหนือขอบฟ้าออกไปทำมาหากินกันตามประสานกขยัน ในจอคอมภาพฉายดำเนินต่อมาจนถึงชายฝั่งทะเลสาบโขดหินใหญ่น้อยเรียงรายเล็กบ้างใหญ่บ้างตามแต่ที่ลมและน้ำทะเลจะกัดเซาะให้เป็นไป ภาพมาสะดุดคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรกันที่ชายฝั่งทะเลยามเช้าขนาดนี้ และแถวนี้ก็ไม่ใช่หาดสำหรับนักท่องเที่ยว กล้องซูมภาพเข้าไปยังคนกลุ่มนั้น เขามองภาพนั้นอย่างตั้งใจจึงได้พบกับภาพของผู้กองยอดเยี่ยม ซึ่งอยู่ในชุดกางเกงยีนสีซีดเสื้อคลุมหนังสีดำกำลังยกมือไหว้ชายสูงอายุที่อยู่เบื้องหน้า ผู้ที่ถูกไหว้ยกมือทั้งสองข้างตบบาของผู้ไหว้เหมือนเป็นการขอบใจ เขาจำได้แม่นกับชายสูงอายุ ซึ่งสื่อมวลชนทุกฉบับลงรูปและข่าวเกลียวกราว ว่าคือหัวหน้าองค์กรใหญ่นอกกฎหมาย ที่ทำการทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายทั่วประเทศทั่วโลก กรมตำรวจกำลังลงตามจับเขาแทบพลิกแผ่นดิน แต่ในขณะนี้เล่าบุคคลนอกกฎหมายผู้นี้กำลังอยู่กับมือดีอีกคนของกรมตำรวจ ซึ่งไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยก่อนเลย เขาไม่เข้าใจพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของนายตำรวจผู้นี้เลย ถึงเขาจะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่จากการอ่านหนังสือพิมพ์บรรดาคอลัมนิสต์เกือบทุกฉบับเขียนชมอีกฝ่ายไว้มากว่าเป็นมือดีของวงการตำรวจ บ้างก็เขียนยกย่องให้เขาเป็นดาวจรัสแสงแห่งกรมตำรวจเลยทีเดียว แต่ในขณะนี้คิดว่านายตำรวจผู้นี้คือดาวเพชฌฆาตมากกว่า หรือเงินและผลประโยชน์มหาศาลมันเปลี่ยนจิตใจคนแล้ว เขาปิดการทำงานของเครื่องคอมกับรีบเก็บแฟลชไดรฟ์อันนั้นใส่กระเป๋ากางเกงที่นุ่งอยู่ กำลังคิดว่า จะทำอะไรต่อไปดี ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือนซะก่อน สวัสดีคุณชัยชนะ สองร่างที่เข้ามาหาเขาในบ้านพักทักขึ้นพร้อมกับปากกระบอกปืนเล็งใส่ที่เขาเขม็ง พวกคุณต้องการอะไร เขาข่มความรู้สึกถาม สายตาสอดสายหาทางหนีเพราะรู้อยู่แล้วว่าพวกมันต้องการอะไร มือขวาเอื้อมไปยังแผ่นหลังของตนเองกำด้ามปืนแน่น แฟลชไดรฟ์ พวกมันเอ่ยเสียงเหี้ยม ได้ เขาว่าพร้อมกับกระตุกปืนออกมาแล้วยิงทันที แขกยามราตรีกระโดดหลบกันคนละทาง เขาไม่อยู่ดูผลงานการยิงเพราะไม่ได้ตั้งใจยิงอยู่แล้ว สิ่งที่ตั้งใจจะทำในขณะนี้คือหนีไปให้เร็วที่สุด เขาพุ่งเหลาทะลุผ่านกระจกหน้าต่างไปยังเบื้องนอกจนเกิดเสียงดังเพลงลั่น จากนั้นก็กระโดดข้ามรั้วบ้าน วิ่งหนีไปทางทุ่งหญ้าเบื้องหน้า เมื่อผู้กองยอดเยี่ยมมาถึงจึงเห็นแต่หลังไวๆของชัยชนะที่วิ่งหนีไปกับความมืดเบื้องหน้า พบแต่สองพวกเดียวกันที่ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว เขาไปไหน ผู้กองยอดเยี่ยมถาม ไปทางโน้น คนหนึ่งในสองคนว่าพร้อมชี้นิ้ว ทำไมต้องฆ่าผู้หญิง เขาเปลี่ยนเรื่องถามสีหน้าเคร่งเครียด มันจำเป็นผู้กอง เราต้องฆ่าทุกคนที่รู้เรื่องระหว่างนายกับผู้กอง